สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับวันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ แต่ที่มีเพื่อนๆสอบถามกันมามากครับว่าฟาร์มด่านไหนครับได้เงินดีแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมาลงด่านฟาร์มเงินกันครับ โดยด่านฟาร์มเงินที่ รวดเร็วแล้วก็ได้เงินที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือด่านฟาร์มอาวุธนั่นเองนะครับ นี่ครับก็ด่านฟาร์มอาวุธที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับก็คือด่านเลเวล75นะฮะ โดยศัตรูด่านนี้เนี่ยจะมีทั้ง อากาศยานครับแล้วก็ บนบกนะครับฉะนั้นเราต้องเอาตัวไปทั้ง2แบบนะครับ โดยผมจัดทีมแบบนี้นะ ก็มีตัว นานาฮาระนะครับเอาไว้เป็นตัวชนนะครับแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยเอาไว้ตัวยิงอากาศนะแล้วก็มีรถถังนะครับเอาไว้เป็นตัวแทงอีกตัวหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
네 장비는 3초 후에 다 망가질 테니까. 샷 완료!
แล้วก็ตรงนี้จะมีศัตรูค่อนข้างเยอะนะฮะ ต้องพยายามฆ่าให้ได้
좀 떨어져 주면 좋지.
อย่างถ้าตัวแท้งเราตายเนี่ยเราก็จะเอารถถังมาแท้งแทนนะครับ
네네, 얌전히 계세요. 브랜드 프로모션 맞다.
จบไป1 wave ครับอีก wave หนึ่ง
입사각은 환상적, 기본은 인정.
ศัตรูมาปุ๊บเราก็จัดการอย่างรวดเร็วเลย
물러나라. 이것이 내 검의 샷 실례요. 부탁해. 같이 싸워줘.
โอเคครับชนะเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่ครับด่านนี้ ได้เงิน 52,988 นะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็ใช้เวลาแค่ไม่เกิน2นาทีเท่านั้นนะฮะ เรียบร้อยครับ โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับที่กำลัง หาด่านฟาร์มเงินกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ครับต้องลาไปก่อนครับ ถ้าชื่นชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ แล้วถ้ามีคอนเทนต์ไหนที่เพื่อนๆอยากจะให้ทำเพิ่มนะครับ รบกวนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ